สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ก็จะพามาเบิ่งประเพณีทางบ้านแม่เนาะ เป็นการยายข้าวประดับดินเนาะค่ะ เวลาฮอดเดือนเก้าก็สิห่อข้าวประดับดินแล้วเอามาวัด เอามายายตามต้นไม้เนาะค่ะ เพื่อให้ญาติหรือว่าบรรพบุรุษที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว มารับเอาข้าวเอาน้ำที่เรามาเฮ็ดบุญให้เพิ่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่สิเอามายายหรือว่ามาเฮ็ดแบบนี้ก็ต้องไปทำพิธีเทิงศาลาก่อนเนาะค่ะ โดยหลวงพ่อกับ เอ่อ พ่อพราหมณ์เนาะค่ะ เพิ่นก็สิพาเฮ็ด จากนั้นจั่งค่อยเอาลงมายาย ก็สิเฮ็ดเวลาเช้ามืดเนาะค่ะ ประมาณตีสามตีสี่หรือแล้วแต่ละหมู่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดเวลาใดเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ก่อนแจ้งเนาะค่ะ หลังจากเรายายแล้วก็สิมาแกะห่อข้าวออก มีคำหมากคำพลูเนาะค่ะ จุดธูปเทียน วางดอกไม้ เพื่อที่สิหยาดน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ที่ล่วงลับ หรือว่าบรรพบุรุษ หรือว่า อ่า สัมภเวสีที่เพิ่นบ่มีญาติได้มารับเอาบุญเอากุศลอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อเด้อค่ะพี่น้อง ที่แม่เคยเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วค่ะ ยายเพิ่นก็สิพาเฮ็ดแบบนี้มาตลอด แล้วเพิ่นก็สิเว้าให้ฟังเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เรื่องไอ้ไปเฮ็ดห่อข้าวนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเราบ่ไปเฮ็ดไปส่งพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่เราเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นก็สิมาท่ารับเอาส่วนบุญนี้ ถ้าเราบ่มาเฮ็ดมาส่งให้เพิ่น เพิ่นมาเพิ่นก็สิบ่ได้บุญตัวนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ